สวัสดีครับ สมาชิก Forpus CuteBird ทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมีพิเศษกว่าทุกๆ ครั้งนะครับ เราจะมาออกเอาบาวข้างนอกกันนะครับ เพื่อแนะนำในส่วนของตู้อนุบาลสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับ ของคนที่เลี้ยงฟอพัสนะครับ ก็ต้อง เอ่อมีตู้ตู้ตู้กกตัวนี้เอาไว้ติดบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำตู้กกนะครับ ที่พวกเราใช้กันนะครับ ของพี่เอกนะครับ ผมวันนี้แนะนำพี่เอกนะครับ
สวัสดีครับ ผม เอกครับ
อ่าก็พี่เอกนะครับเป็นคนที่ทำตู้นะครับนำโชคฟอพัสตัวนี้นะครับ ซึ่งตู้เนี้ยครับมันจะเป็นลักษณะของตู้กก ซึ่งเราสามารถเอ่อเลี้ยงลูกนกลูกป้อนนะครับ หรือว่าเอ่อ ทำเป็นตู้กกไข่ก็ได้นะครับหรือเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องกลับไข่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีหลายขนาดนะครับ ตู้กกตัวนี้ครับมันเป็นตู้ที่ผมว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับ เราเริ่มที่กันที่ตู้แรกเลยละกันนะครับ ซึ่งตู้แรกนะครับพี่เอกรบกวนแนะนำหน่อยครับตู้เนี้ยมันมีความพิเศษกว่าตู้อื่นๆยังไงครับ
ตู้ใบนี้นะครับ จะเป็นตู้สำหรับพกพาครับ ในกรณีมันจะเป็นตู้สองระบบพกพา
อืม
สำหรับนำไปรับนกหรือนำนกป่วยไปเดินทางนำนกไปเดินทาง
อือฮึ
นะฮะ
คำว่าสองระบบในที่นี้มันเป็นลักษณะยังไงเอ่ย
ใน สามารถใช้ได้ทั้งไฟไฟในรถยนต์นะครับแล้วก็ไฟบ้าน
อ๋อ
ซึ่งจะมีอุปกรณ์มาให้พร้อมและ พร้อมและคู่มือนะครับ
ก็จะมีอ๋อมีวิธีการใช้
มีคู่มือ วิธีการใช้
ตั้งค่าแล้วก็อ๋อบอกด้วยลักษณะว่าลูกนกแรกเกิดถึงสิบวันอุณหภูมิควรอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือจะมีให้ไปในตู้ทุกตู้เลย
ใช่ครับเป็นวิธีการใช้ครับ
นะครับ อืม
อ่า ตู้ก็ใช้งานไม่ยากครับ กดสวิตช์
อ๋ออันนี้ก็คือสวิตช์เปิด
สวิตช์ปิดเปิดครับ
ใช่ไหม
ก็จะมีตัวทั้งบอกอุณหภูมิความชื้น
ตัวนี้บอกอะไรบ้าง
ความชื้นและอุณหภูมิภายในตู้และอุณหภูมิที่เซต การใช้งานก็ง่ายครับ แค่กดเซต พอกดเซตตัว อุณหภูมิสีฟ้าจะกระพริบ เราก็สามารถปรับ คือปรับตามอุณหภูมิที่เราต้องการหรือขนาดตามตามขนาดของลูกนกได้เลยครับ
อือฮึ
พอเซตเสร็จแล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อโอเค
เครื่องก็จะทำงานแล้วก็ตัดทำงาน auto และตัดไฟ auto เมื่อถึงอุณหภูมิที่เรากำหนดครับ
อือฮึ
ตู้ก็ขนาดกระทัดรัดไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปครับ
โหจะนี่สังเกตดูว่าใส่ได้ถึงสองสองกล่องเลยเนาะ
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นตะกร้าขนาดเล็กนะครับรวมถึง นะครับเป็นกล่องนะครับซึ่งอันนี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อใช้ในการขนย้ายลูกนกเอาไป ส่งต่ออะไรอย่างนี้เนาะเราก็สามารถที่จะใส่แยกกรงกันได้เลย
ส่งต่อหรือ ครับ
นะครับไปในตู้อนุบาลตรงนี้นะครับ
วัสดุก็ทำมาจากอ่า พลาสวูดนะครับ อย่างดีนะครับตัวนี้เป็นพลาสวูดเกรด
ครับผม
A ใช้ภายนอกนะครับ จะมีใช้ภายนอกแล้วก็การตัดการ ตัดด้วยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง
อือฮึ
แต่ว่า การันตีว่าถูกกว่าทุกยี่ห้อแน่นอนครับ ราคาจับต้องได้
อืมอันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเนาะเปิดแป๊บเดียว
ครับ
นะฮะ วัสดุอย่างดี
ครับ
นะครับ ราคาเป็นมิตร
น้ำหนักเบา
น้ำหนักก็เบา มีมีหูจับให้ด้วย
มีหูจับให้นะครับ
นะฮะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ มีอุปกรณ์สามารถเสียบกับไฟบ้านได้นะครับผม
มีอุปกรณ์ให้พร้อม
แล้วก็ ใช้กับ
อะแดปเตอร์สำหรับ
รถยนต์
ใช้กับรถยนต์นะครับ
นะครับ
น้ำหนักเบาครับ
ตู้นี้
หิ้วไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายครับ
อืม
ถึงได้ชื่อว่าตู้พกพาครับ
เรียกว่าเป็นตู้สามัญที่คนเลี้ยงนกฟอพัสนี่ควรจะมีติดบ้านเนาะ
ควรจะมีครับ
โอเค อันนี้คือตู้ขนาดของเล็กของเราไปละ
ขนาด
เนาะ
ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด ครับ
ยี่สิบแปดเซนคูณยี่สิบแปดเซน
ยี่สิบแปด เซนคูณยี่สิบแปดเซน
นะก็ถือว่าขนาดกำลังดี
กำลังดีครับไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไป
นะฮะ นะฮะ โอเค
ครับ
นะครับ มาที่ตู้ต่อมาครับผม อันนี้จะมีอยู่สองขนาด
อันนี้เป็นตู้
นะครับ เป็นใหญ่หน่อยละเนาะ
ครับ
สำหรับใส่ลูกนกลูกป้อนได้
ได้ครับ
นะครับ อันนี้คือขนาดเท่าไหร่ครับพี่เอก
อันนี้ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ ครับ
สี่สิบคูณสี่สิบคูณสี่สิบเลยกว้างยาวสูง
ครับเป็น
สี่สิบคูณสี่สิบ
ครับ
ตู้นี้ โอ้โห ใหญ่เป็นพิเศษขนาดเท่าไหร่ครับพี่เอกตู้นี้
ครับ อันนี้ สี่สิบ อ่า หกสิบคูณสี่สิบคูณห้าสิบ ครับ
อ๋อ โอเคก็
จะเป็นไซส์ใหญ่ของทางร้านเราครับ
อันนี้คือ ใหญ่ที่สุดเลยหรือยังฮะ
ครับ ก็ตอนนี้ ใหญ่ที่สุดในร้านแล้วครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไร เราทำเป็น pattern แบบฟอร์มไว้เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็คงไม่ใช้ใหญ่ไปกว่านี้แล้วครับ
อืม ครับผม เนาะ
ขนาด ขนาดตู้ก็ถือว่าจุ จุนกได้ครับ สามารถเลี้ยงได้เลยครับ เลี้ยงนกได้เลย
ค่อนข้างกว้างเลยเนาะ
กว้างครับ
โอเค ข้างในมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่าโทษนะครับ
เอาถ้าขออนุญาตเปิด เปิด เปิดไฟก่อนแล้วกันเนาะ
ยังฮะ เดี๋ยวต้องเปิด power
อ๋อ เปิดสวิตช์ก่อน เออ เปิด power
การใช้งานก็ไม่ยากครับ
อืม อ่า
ก็เปิด power
เริ่มต้นที่เปิด power
อันนี้จะเป็นสวิตช์ ไฟนะครับ ไฟส่องสว่าง
อืม
ซึ่งเราไม่แนะนำว่าให้เปิดตลอดเวลาเพราะจะทำให้
ครับ
ตู้ไม่สามารถจะควบคุมอุณหภูมิได้ครับ
มันมีผลต่ออุณหภูมิเนาะถ้าเปิดไว้นานมันอุณหภูมิก็อาจจะสูงขึ้น
ใช่ครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็น อ่า สวิตช์พัดลมนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือ ปิดพัดลมนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีตะแกรงกันนก สำหรับนกโตที่บินและบินได้นะครับ
อ๋อ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยด้านบนเนี่ยครับ มันก็จะเป็นหลอดเซรามิกเนาะหลอดให้ความร้อนถูกไหมครับรวมถึงหลอดสวิตช์ไฟเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ผมเปิดให้ดูเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยครับ บางทีถ้าเกิดว่านกที่เขาเริ่มโตหน่อยแล้ว หรือเริ่มหัดบิน หรือว่านกโตเนี่ยแหละ แต่ป่วยบางทีอาจจะบินขึ้นไปโดนหลอดไฟเซรามิกก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่หรือว่า
ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อ
ครับแล้วก็ป้องกันนกขึ้นบินขึ้นไปกัดสายไฟด้วยครับเกิดการช็อตแล้วอาจจะเกิดการสูญเสียน้องได้นะครับ
ตัวนกเนาะ อืม อ่าฮะ อันนี้พี่เอกก็เลยทำเป็น ตะแกรงพลาสติกกันไว้อีกชั้นหนึ่ง
ตะแกรงครับ กันไว้ครับ
นะครับ
ไม่ให้
อืม อ๋อ โอเค ซึ่งมันไม่ได้มีผลต่อความร้อนที่จะเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ยังมีตัวควบคุมอยู่
ใช่ครับ
จุดนี้ผมมองว่าโอเคมากเลยนะมีมีสวิตช์เอ่อพัดลม
สวิตช์ สามารถเลือกว่าจะเราจะ
นะครับ
ในกรณีนี้ที่มีสวิตช์นี่เพราะว่าในกรณีที่อากาศเย็น อากาศเย็นมากๆเราไม่ต้องการที่จะเอาพัดเอาลมเย็นเนี่ยเข้าไปในภายในตู้เราก็สามารถเลือกปิดพัดลมได้ครับ
อือฮึ
หรือเราจะไม่เปิดเลยก็ได้หรือจะเปิดถ้าอากาศต้องการอากาศให้มันถ่ายเทมากขึ้นเราก็เปิดพัดลมได้ครับ
ครับ อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็แกะออกได้นะ
แกะแกะได้ครับเวลาผมขนส่ง
มันก็จะเป็นพลาสติกใสๆเนาะ
ก่อนส่งให้ลูกค้าในกรณีที่ส่งลูกค้าเราก็จะ กันรอยกันขูดขีดไว้ก่อนลูกค้าเอาไปก็สามารถจะ เอาไปลอกได้เลยครับลอกใช้งานได้เลย
ลอกได้เลย อ่าฮะ ถือว่าโอเค แล้วก็จะมีช่องระบาย
ครับ มีช่องระบายอากาศ
อากาศ อืม
คือ ต้องบอกก่อนนะครับลมของเราของทางร้านเราเนี่ยครับ เราใช้ระบบแอโรไดนามิก คือมีการดูดอากาศภายนอกเข้าไปเพื่อให้ผลักดันความร้อนในตู้ให้มวล
ครับ
ให้มันโฟอยู่ในตู้ให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วถึง ทุกทั้งตู้ไม่ให้ร้อนเพียงจุดใดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น
อืม
อากาศที่เกินแล้วก็จะเกินออกทางช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
บางยี่ห้อบางเจ้าเขาจะทำกันไม่เหมือนกันแต่ของเราเป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเรา คำนวณแล้วเราพิสูจน์แล้วว่า แบบนี้ใช้งานได้ดีครับ
เพราะว่าอันนี้คือเกิดจากการใช้จริงนะครับเพราะว่าพี่เอกเนี่ยก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เลี้ยงฟอพัสอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เราเราทำเองใช้เองดูแล้วแล้วเรามองว่าโอเคมันดีนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เราก็เลยทำออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกที่เลี้ยงฟอพัสนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคครับ ในตัวนี้ครับ นอกเหนือจากที่มันยังเอ่อกกกกลูกนกได้แล้ว เมื่อกี้ที่ที่พูดไปตอนแรกว่าจริงๆแล้วก็สามารถกกไข่ได้
ได้ครับ
อีกเหมือนกัน
ได้ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมาคอยพลิกไข่เอง
ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้พี่เอกพอจะมีเทคนิคบอกไหมฮะว่าการพลิกไข่ควรจะ
อ่า
พลิกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างของผมเนี่ยครับเวลา ก็ เคยมีประสบการณ์การฟักมาแล้วถึงกล้าพูดว่า
อ่าฮะ
ตู้เราสามารถฟักไข่ได้
ฟักไข่ได้อืม
แค่เอาไข่ ลูกนกที่พ่อแม่เขาไม่ฟักนะครับมาแล้วก็ตั้งอุณหภูมิที่สาม
ประมาณเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้าครับ
อ่า
แล้วก็
ก็ใส่ไป
ใส่ไข่วางไว้ในตู้แล้วก็กลับทุกๆสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงกลับครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ย ความชื้นก็
ก็อาจจะต้องดูนิดนึงจะต้องดูควบคุมนิดนึงเนาะ
อาจจะดูความชื้นนิดนึง ความชื้นก็อย่าให้ชื้นเกิน
โอเค อือฮึ
นะครับสามารถใช้กกไข่ได้จริงๆครับเพราะว่าที่บ้าน เลี้ยงนก เลี้ยงนกแล้วก็ มีปัญหาทุกอย่างเราเกิดจาก ทำทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าเราเกิดประสบปัญหาเราก็แก้ปัญหา ไปด้วยกันนะครับ
โอเค อันนี้เรียกว่าก็ถือว่าครบวงจรเนาะเป็นทั้งกกได้ก็ฟักได้นะครับอนุบาลลูกนกได้
เพราะวง
ทีนี้จะรบกวนพี่เอก เอ่อแนะนำวิธีการใช้นิดนึงครับว่า
อ่า
เอ่อตู้เนี้ยมันจะใช้ยังไงตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่ทำความร้อนได้สูงสุดเท่าไหร่ยังไงยังไงฮะตัวนี้รบกวนพี่เอกอธิบาย นะฮะ
สักครู่นะครับ อ่าตู้นะครับ
ครับผม
เมื่อเราเปิดเปิดสวิตช์ power นะครับ
ครับ
อ่า ไฟก็จะจ่ายมาที่ตัวชุด control นะครับ แล้วก็ทางเราก็มีคู่มือการใช้งานการเซตค่าต่างๆและอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับลูกนก
อืม อันนี้มีให้ทุกตู้เลย
แต่ละช่วงวัยให้นะครับ การเซต อันนี้มาทำความรู้จักของเขานี่คืออันนี้เขาเรียกตัวควบคุมนะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นตัวความบอกความชื้น
อ่าอย่างอันนี้คือความชื้นอยู่ที่ห้าสิบเอ็ด
อ่า ครับแล้วก็สวิตช์พัดลมปิดเปิดพัดลม
ครับผม
เวลาเซตเครื่องนะครับก็เซตไม่ยากครับ เทคนิคง่ายๆใช้สองมือนะครับ ครั้งแรกกด S ค้างไว้ครับพอขึ้น เอฟ หนึ่ง ปล่อยมือครับพอปล่อยมือกด S อีกครั้งหนึ่งขึ้นตัวเลขแล้วก็กดค้างไว้ครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็กดลูกพร้อมกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงตามอุณหภูมิที่เราต้องการเมื่อได้อุณหภูมิที่ต้องการปุ๊บเราก็ปล่อยครับเขา
อืม เท่ากับว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยคือเป็นตัวอุณหภูมิตั้งต้นที่เราจะให้เครื่องเนี่ยทำความร้อนไปถึงจุด
ถูกต้องครับ
เอฟ หนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะ
คือแนะนำว่าลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับตู้ไป ถ้าจะใช้ให้ตั้งเฉพาะค่า เอฟ หนึ่ง เพราะ เอฟ สอง เอฟ สาม และ เอฟ สี่ ทางร้านเราตั้งไว้ให้แล้ว
อ่าเอฟ
คือลูก
สอง นี่คืออะไรเอ่ย
เอฟ สอง นี่จะเป็นความห่างของ
ของช่วงอุณหภูมิที่ที่เขาจะเครื่องกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอเค
อุณหภูมิ ครับช่วง ใช่ครับ ซึ่งทางร้านจะตั้งไว้ที่ อ่าเดี๋ยวนะ
เอาละนะ อ่า อ่าโอเคพอ เอฟ หนึ่ง อ๋อพอขึ้นมา เอฟ สอง เท่ากับว่าตัวเนี้ยตั้งอยู่หนึ่งเนี่ยหมายความว่าสมมุติว่าเมื่อกี้พี่เอกตั้ง เอฟ หนึ่ง อยู่ที่สามสิบห้าองศา พออุณหภูมิเนี่ยปรับตัวลงมาอยู่ที่สามสิบสี่องศาก็คือหนึ่งองศาจากตัวเนี้ยเครื่องจะกลับมาทำงานถูกไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นั่นหมายความว่าตู้นี้จะรักษาคงอุณหภูมิไว้อยู่ที่ราวๆอ่าห่างกันไม่เกินหนึ่งองศา
ใช่ครับ จะมีช่วงระหว่างช่วงอุณหภูมิเขาก็เรียกค่าสวิงของอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งองศา
อ๋อ ครับผม
ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม
อ่า
คือถ้าเราห่างเกินข้างค่าที่ห่างช่วงระหว่างอุณหภูมิห่างเกินไป ก็มีผลต่อลูกนกครับ
ครับผม
และ นกโต เพราะฉะนั้นอุณหภูมิ
อืม
เป็นอะไรที่สำคัญมากครับ
โอเค นะครับก็ นี่ก็ถือว่าเป็นทั้งหมดเนาะสำหรับตู้อนุบาลสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าตู้กกนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงฟอพัสทั้งหลายนะครับ
ครับ
ก็ควรจะมีตู้นี้ไว้ติดบ้านนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยครับพี่เอกต้องคนต้องติดต่อทางช่องทางไหนเอ่ย
อ่าถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเพจได้เราได้นะครับ เพจก็ชื่อนำโชคฟอพัท หรือเบอร์โทรศัพท์ตาม
อ่า
ด้านล่างได้เลยครับ
นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ เจ็ด นะครับ
ครับ
โอเค
สามารถ แล้วตู้ของเราจะพิเศษตรงว่าเรารับประกันการรับประกันเราเนี่ยอาจจะน้อย เพราะว่า เราไม่ทราบว่าแต่ละท่านใช้ ตู้กันแบบไหนนะครับแต่การปรึกษา
อือฮึ
ประสบปัญหาใช้จำไม่ได้ว่าทำยังไงแบบไหนหรือ
ครับ
เครื่องเสียเครื่องรวนสามารถโทรปรึกษาได้ตลอดอายุการใช้งานครับ
ได้ตลอดเลยนะพี่เอกถือว่ามี service ให้
ครับ
นะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับวันนี้ ในของ session หัวข้อตู้อนุบาลสัตว์เลี้ยงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ